สวัสดีค่ะ FC ทุกคนมื้อนี้ทองมีสามดาวสิพา FC มาหาคุณยาย 270นะคะ ได้ยินว่าคุณยายเพิ่นฝันได้เลขดีฝันว่าพ่อมาหาได้ข้าวเต็มเล้าเต็มกระสอบ ฝันดีแบบนี้สิมีโชคมีลาภคุณยายเพิ่นว่า ก็ไปฟังจากปากคุณยายพร้อมๆกันเลยค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำเด้อค่ะเด้อ ไปเลยค่ะ
หนาวเนาะ
สวัสดีค่ะ คุณยายสวัสดีค่ะ
อากาศเย็นหลายอัน FC เพิ่นก็ถามหาคุณยายท่านผู้ชมเพิ่นก็ว่ามาย้ำตัวเลขครับคุณยาย270ให้อีกแหน่เปลี่ยนแปลงหรือบ่เปลี่ยนนั่นล่ะ
อืม
มันเป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับคุณยายเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
คุณยายฝันดีอยู่บ่ครับ
ฝันดีฝันว่าพ่อเอาขนของมาให้หลายเลขตัวเก่านั่นล่ะลูกหลานเอ้ย
โอ้เลขตัวเก่า
เลขตัวเก่า บ่เปลี่ยน
อืม
บ่เปลี่ยน เพราะว่ายายซื้อลอตเตอรี่มาแล้วฝันดี บ่เปลี่ยนคือเก่า
ได้ ได้จักแผ่นล่ะคุณยาย
ได้ หลายแผ่นอยู่
โอ้ยดีใจนำนะครับดีใจนำ
อืม ค่ะ
ให้มีโชคมีชัยอีกเนาะครับงวดนี้
ค่ะ สา
ให้ FC ถูกได้หลายนะครับสิได้มาทำบุญกับคุณยาย
ธุ อืม ให้พี่น้องถือหลายๆ
นะครับเนาะ
ค่ะ
สิมาทำบุญอันตักบาตรบ้านปีใหม่เนาะครับคุณยายเนาะ
อืม ค่ะค่ะค่ะ
วันที่เท่าไหร่ล่ะครับตักบาตรบ้าน
ที่30โอ้บ่แม่นบ่แม่น
โอ้ วันที่
3ที่ 3
วันที่ วันที่3ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
วันที่3
วันที่3
ฝันว่าเพิ่นเอาของมาให้บ่ครับ
ฝันว่าพ่อเอาของมาให้โอ้ยจักแจอิหยังแนวมาบักหลาย
ครับ
สอบเข้าก็ปานนั้น
โอ้ต้น
เพิ่นรู้ว่าสิมาอั่น สิเฮ็ดบุญปีใหม่
โอ้ ครับ
อืม ยายฝันจั่งซี้มันถูก
ครับ
อันฝันเห็นพ่อเอาของมาให้
อืม
ถูก
ครับ
จั่งซี้ล่ะปีใกล้สิปีใหม่เพิ่นก็มาบอกจั่งซี้ล่ะ
อืม
เคยถูกนะ
ครับ เคยถือเคยได้เนาะครับเนาะ
เคยได้
ครับ
ต้อนรับปีใหม่นี่
ครับ
ผู้ปีนล่ะเพิ่นมาส่ำนี้
อืม มา
บ่เปลี่ยนแปลง
มา บ่เปลี่ยนบ่ตัวเลขบ่เปลี่ยนแปลง่
บ เปลี่ยน
อืมครับครับ
คันเปลี่ยนเพิ่นสิบอกตัวใหม่โลดนี่บ่เปลี่ยนคือเก่า
เป็นตัวเก่า
เป็นตัวเก่า
โอ้ ครับครับเป็นตัวเก่าเด้อครับ
คือ 191กับ091แค่นั้นล่ะ
ครับ
บ่เปลี่ยน
มีสองตัวล่างบนซ้ำนี่สามตัว
สามตัว
ล่างบน ให้
บ่เปลี่ยนดอก
ให้ง่ายๆกินง่ายๆเนาะคุณยายเนาะ
ง่ายๆง่ายๆเพิ่นมาบ่เปลี่ยนตัวเลขบ่เปลี่ยน
ครับผมโอ้ย ครับ
กล่องเธอคือ
มีแต่เอาของมาให้
แจ้งกว่า
อืม เพราะบ่เปลี่ยนได้เข้าได้หยัง
อืม อืม
โอ้ครับครับครับ
เลขมันได้มันเข้าแล้วเลข
ครับเลขมันเข้าแล้วเด้อคุณยายเพิ่นว่าเด้อครับท่านผู้ชมเป็นเลข191
จ้า
191 09ฮะ
091 091
091
ทั้งสามตัว บ่แม่นบ่แม่นอันนี้แหละ191 091
191 091 โอ้
091 แต่ว่าเลขตัวเดียวกัน
ครับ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 
เปลี่ยนแต่หลักร้อย
19 ครับครับ ครับ191กับ091 091นี่คุณแม่มักแห้งแม่นบ่ครับ มักแห้ง191ก็มัก
มักทั้งสองนั่นล่ะ
ครับ
นี่ล่ะบทตัวหนึ่งบ่ มากับมาตัวหนึ่งนี่ล่ะ
ครับ
สององค์นี่ล่ะ
ครับครับ90นี่ก็ไป
ไป
09เนาะ
0990มีสีคือกันตัวนี้
ไปสลับหน้าสลับหลัง
เป็น 190จังซี่ก็ได้
โอ้ครับครับเป็น190ก็ได้
อ๋อ
ขันมาศูนย์
ครับ มาหลักศูนย์นี่เนาะ เพิ่นให้ทุกปี
บ่หลายตัวเพิ่นให้ทุกปี คือทุกปีล่ะคัน
ครับ
อืม
เพิ่นต้อนรับปีใหม่ทุกปี
ครับ
ปีบางหันก็
ถือ
270
ปีพันกับ270เนี่ยเนาะคุณยาย
270
270ก็เต็มๆเนาะครับเนาะ
อืมเต็มตามโต
เต็มสามตัว
บาทนี้งวดนี้ก็คือ191
เต็ม
091
091บ่เปลี่ยน
ครับ191กับ091เนาะ
แค่นั้นน่ะ
ครับบ่เปลี่ยนแปลงเด้อท่านผู้ชมบ่าวแอมเราตรงได้มี
คันฝันว่าได้สิ่งได้ของนี่มันเข้า
ยายของเพิ่นฝันดีบ่ค่ะยายของ
ดีฝันดี
เพิ่นฝันว่าจังไดยายของผมบ่ได้มาครับ
เพิ่น เสี่ยง
เอาไปเสื่อง
ฝันว่าไปเก็บเห็ดละโงก มือตรงสิน กวดเอากวดเอาก็เก็บตั้งกระตาตั้งไว้ก็ไปเทมาใส่ตรงสินเจ้าของ
อ๋อ อ
ได้บักหลายื
ม
ครับ
คันแล้วเสียง
ค่ะ
จังสิแล้วว่ามันถือ
โอ
อ๋อ
้ ครับ ยายของนี่เป็นเอื้อย
แล้วเสียง เป็นพี่สาว
พี่สาวเป็นเอื้อยเนาะ
พี่สาว
เป็นเอื้อย
ครับเนาะ อายุเพิ่นจักปีล่ะครับคุณแม่
78
76บ่ครับคุณป้า
76 บ่ฮื้อน้อง
อืม
โอ้76
76
อายุ76ปี
อืม
ยายนี่74
อืม
74บ้านเลขที่เท่าไหร่ก่อนนะครับ
86
68 86บ่น้อย68
บ้านเลขที่68ครับ
จ้ะ
ท่านผู้ชม ให้คู่ปีคุณยายเพิ่นสิตักบาตรทำบุญเลี้ยงพระบ้านใส่ปีใหม่วันที่ 3
ไม่ต้องเอาไปหลายตัวเอาแค่นี้พอ
อาซ้ำนี่พ่อบ่ต้องไปเกี่ยวกับตัวอื่น
บ่เกี่ยว
บ่ต้องไปไล่ไปดอกบ้านเลขที่
บ่ต้องเกี่ยวอายุบ่ต้องเกี่ยวอันนี้
บ่ต้องเกี่ยว
เพิ่นให้
เอาแต่เลขตัวไหนครับเว้าจากปากคุณยาย
191 091แค่นี้
ครับ 19109
ทองมีสามดาวก็สิสรุปเลขคุณยาย270ให้ฟังเด้อค่ะเด้อ191 191 091 091 91 91 09 09 90 90สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวก็ลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ เฮงๆรวยๆเด้อค่ะเด้อ มี โชคมีชัยรับปีใหม่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ